กองเชียร์พรรคเพื่อไทยคนที่สนับสนุนและรักพรรคเพื่อไทยผมก็เข้าใจ ผมก็รักพรรคนี้ไม่ได้ต่างหรือไม่ได้น้อยไปกว่าท่านนะ ผมก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายติดคุกติดตาราง ก็ในตอนต่อสู้ที่ยืนอยู่กับพรรคนี้แหละ แล้ววันที่ผมกลับมายืนอีกครั้งเนี่ย ผมไม่ได้มี เดิมพันตำแหน่งอะไรแล้วนะ ไม่ได้มีความเป็นสสความเป็นตำแหน่งทางการเมืองอะไรรอผมอยู่ ถ้าพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ จะตั้งรัฐบาลจะพรรคเดียวหรือหลายพรรคได้ก็ตามเนี่ย ผมก็ยังเป็นณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเหมือนเดิมสถานะเดียวกับที่ยืนอยู่บนเวทีปราศัยนั่นแหละ ดังนั้นจะบอกว่าไม่เข้าใจ ไม่รู้สึกถึง ความเจ็บปวดความอึดอัดคับแค้นของกองเชียร์พรรคเพื่อไทยจำนวนส่วนหนึ่งไม่ใช่ แต่ว่า ก็อยากจะให้ทุกคนทุกท่าน มองภาพใหญ่ ของสถานการณ์วันนี้นั่นก็คือเราต้องรวมพลังกันตั้งรัฐบาลที่ถูกดูถูกเหยียดหยาม ถูกย่ำยีมายาวนาน ดังนั้นนะ ผมไม่ได้มองโลกสวยที่มาพูดอะไรแบบนี้กับทุกท่าน เพียงแต่ว่าในโลกใบที่ผมเจ็บปวดผ่านมาเนี่ย ผมมองเห็นทุกท่านอยู่ในโลกใบเดียวกัน และผมมีความเชื่อ ว่าถ้าเราช่วยกัน ทำให้โลกใบนี้ มันน่าอยู่ขึ้นสำหรับประชาชน ทำให้โลกใบนี้ มันเบียดขับอำนาจนอกระบบเบียดขับอำนาจเผด็จการออกไปได้ ผมว่าเราช่วยกันตรงนี้ก่อน